เปิดเพลงหน่อยเลย
โอเค
ตั้ง
ใครนะ
สาม สาม ดูดูซิของใคร
ของแท้ของแท้
คุณ
เออ
เดี๋ยวคุณเป็นคนจับนะ แต่ว่าถ่ายรูป
เอามาใส่ใหม่มาม้วนใส่ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีชื่อคุณนะ
สองเบอร์เนี่ยเขาสองเบอร์เนี่ย
ผ่านหนูน้ำป้อง
เหมือนคนคนเดียวกันเนาะรู้กันแล้วไง สองได้บาทสอง
ของนั่นหนู
สองกับ
โซโร ยายยายมอบ
ให้ถ่ายภาพ
เนี่ยคนนี้อายุเท่าที่ก่อนะ ตัวเนี้ยตัวเล็กๆอ่ะ
มาถ่ายหน่อยถ่ายถ่าย
เจ็ดสิบแล้ว อืม เจ็ดสิบป่าแล้วแก่กว่าที่ก่ออีก ทำบุญมาก เนี่ยไม่เคยทำบุญทุกวัน
ไม่มีสามด้วย
สอง
อืม เจ็ดสิบป่าแล้ว แก่กว่าที่ก่ออีก
สิบสอง
สอง หลายรางวัลหลายใส่เวลาหา
ภาษา ภาษาไปจำของตัวเองไม่ได้เนาะเกสรเอ้ย
เกสร
เกสรเอ้ย
เนี่ยเราเล่าติ๊กจำไง
แล้วเกสรจับได้ของติ๋มนะ
วัน two three
ไงจบ
five
เกสรจับ
เด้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 
เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์เก้า
เบอร์เก้า รออยู่ตรงนั้นค่ะ
เจ็ด แปดนั่นเก้า
ว้าว
ของใคร
ของหนู
ระยะก็ว่าระยะ
หนึ่งสองสามแชร์
โอ้ยพี่ตู้ดูไม่ถึง ล้อเลียนเดี๋ยวดู
รถมารับแล้ว
สิบเจ็ด
มารับแล้วตัวเอง กระติกกระติก
นี่ไง เย็น ปลาเกียร์ เกียร์ตู้เย็นกระติกตู้เย็น เออมึงมีกระติกปิกนิก
ติ๊กอ่ะ
ใครว่าอยากกระติกอ่ะ ใครว่าบอกว่าอยากกระติกอ่ะ
รางวัลใหญ่ไม่ออกนะคะ แล้วโทรทัศน์
ได้ได้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่เอ้ยไม่ใช่ไหนวะ
จ๋าของจ๋าเบอร์หนึ่ง
โอ้ค่ะ
โอ้ยถ่าย
ถ่าย
ย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายถ่ายหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ช่วยถ่าย
ใช่
ในวิดีโอ
เจ๊ตี
ฮะ
ยิ้มค่ะ
แก้มแตก อะไรจ๊ะ โอ้ อะไรอ่ะ อะไรจ๊ะเธอ ใครโทรมา
ต้อย
เบอร์หกเบอร์หกไปไหนอ่ะ ไปไหนกัน
แดง
อยากไม้
ย่าไม้
อย่าไม้มามอบ
ไปมอบไปมอบไม่ได้ได้ไป
อ๋อนึกว่าเราได้ของเราเอง
เราเองยังไม่ได้
ยังไม่ได้
เขาถามว่าเอาเราเอาไก่ย่างสองคนหนูคนเดียวหรือกับป้าตีหนูบอกกับป้าตี
งานนี่เหรอ
งานงานหน้า
อันนี้กี่คน
ไม่ใช่งานนี้งานหน้า
กี่คน
หมดเมียไม่รู้กี่คนของที่ช่วยอยู่นี่
ก็จะได้แบ่งอันนี้ถูกแบ่งเวลาอัดเนี่ย
เบอร์สิบเบอร์สิบ
เนี่ยหมดกอง
นะ
สิบห้าสิบสี่
อ๋อหมดความ
มาแล้ว เป็นคนมอบเลยได้รางวัลใหญ่เหรอวะ
ของที่ช่วย
ว้าย
เออ
ของใหญ่เปล่า
เหลือของนโม เหลือของนโมเว้ย เยอะด้วยนั่นเนี่ยไปแล้ว
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องเลยนะ
โอ๊ยโอ๊ยขาดแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ได้ไหน ปีนัชชาสอง
นักนักน้อยนักน้อยเรียบร้อยจ้ะ
น้อยอ่ะ
เอายิ้มจ้ะยิ้ม
นัชชานัชชาสอง
กูได้ของป้าตีน่ะแน่เลยสิบหกของใคร ป้าภัย
เดี๋ยวพาย